อีกอันหนึ่งนะสมบัติอีกอันหนึ่งเรียกว่าประโยคะ ประโยคะสมบัติหรือประโยคะวิบัติ มีความเพียรพยายามมุ่งมั่น ทำในสิ่งที่ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เป็นตัวที่พวกเราขาดเยอะนะ อย่างคติสมบัติของเรามี เราเป็นมนุษย์นะอุปธิสมบัติของเรามี ร่างกายเรายังแข็งแรง เวลาของเรายังมีนะยังไม่ตายยังมีเวลาเหลืออยู่ มันอยู่ที่ประโยคะสมบัติของเรามีไหมมีความเพียรไหม มีความภาคเพียรที่จะภาวนาไหม ถ้าเรามีความเพียรที่จะภาวนานะ ตัวอื่นๆเนี่ย สำคัญน้อย อย่างเราเกิดพิการเป็นผู้ป่วยติดเตียง ถ้าเราภาวนาไม่เป็น โอ้ยเรารู้สึกตรงนี้แย่แล้ว เป็นช่วงชีวิตที่ย่ำแย่เป็นช่วงที่ร่างกายย่ำแย่ สิ่งแวดล้อมก็ดูแย่ไปหมดเลย นอนนิ่งๆเสื่องซึมอยู่ แต่คนที่ฝึกภาวนามาดีแล้วนะกระทั่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ภาวนาได้ อยู่ตรงไหนก็ภาวนาได้ไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่